สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะบ้านกูดแบ็คแพ็คนะฮะ ก็อ่ะเรามาดู เริ่มเลยแล้วกันอ่ะเมื่อกี้คือหน้าหาดนะฮะ อันนี้ก็จะมีที่อาบน้ำกับห้องน้ำแบบว่าส่วนกลางเนาะ นี่ห้องหมายเลข1นะครับ แล้วก็ไปบรรยากาศก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆนะฮะ เป็นที่พักเล็กๆดีกว่าบังกะโลเล็กๆ ที่แบบห้องโอเคนะฮะ อันนี้ห้องเบอร์2นะฮะ ผมแนะนำเบอร์1เบอร์2ตอนนี้เบอร์1มีผู้เข้าพักนะฮะ เบอร์2ก็คือ จะเป็นอย่างนี้ ห้องกว้างนะฮะ ถ้าตีเป็นตารางวาก็ประมาณ20ได้อะ20 24ผมว่า เนี่ย ห้องมันก็จะเป็นแบบเตียงเดี่ยวเนาะ ก็ถือว่ามีครบนะฮะ น้ำ2ขวดนะ700 บาท เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกันนะ เนี่ยวิวที่ได้มันก็จะแบบเฉียงๆวิวทะเลนะโล่งๆผมว่าดีอยู่นะ แล้วอันนี้ส่วนห้องเบอร์ที่ยังแนะนำอยู่นะฮะยังเป็นเบอร์4กับเบอร์3ผมเลือกเบอร์3เพราะเบอร์3ดีสุดในความคิดผมเนาะ เบอร์4ก็จะเป็นเตียงไอ้นี่เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๊บปุ๊บ เป็นเตียงเดี่ยวเหมือนกันนี่ผมถ่ายได้เพราะว่ายังไม่มีผู้เข้าพักเนาะ น่าครบมากครับ700 บาท ก็มีครบนะตู้เย็นทีวีน้ำองน้ำอุ่นนะ เรามาดูภายในกันก็ได้ อันนี้ภายในห้องเบอร์4นะเหมือนกันนะส่วนใหญ่ เนี่ย ห้องน้ำก็ขนาดกำลังดีครับมีไอ้นี่ด้วย ยาสระผมครีมอาบน้ำนะฮะห้องเบอร์3เดี๋ยวไปดูกันห้องที่ผมพักนะฮะ มาดูห้องเบอร์3มานะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเตียงคู่นะ นี่ครับเห็นไหมเหมือนกันเลย เฮ้ยแต่ผมชอบเบอร์3ดีกว่าว่ะมันแบบว่า ดูแบบโปร่งๆกว่านิดนึงนะ ส่วนวิวที่ได้นะฮะก็จะประมาณนี้ โอ้ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมโฟกัสใหม่ เห็นไหมเป็นวิวทะเล เห็นไหมวิวที่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างนอกด้านหน้ากันนะฮะ นี่ฮะ ไปดู มันก็จะเป็นแนวยาวๆลึกๆหน่อยแต่ไม่ลึกมากฮะเดินนิดเดียว เนี่ย ผมถือว่าโคตรถูกนะฮะ เรามาดูด้านหน้าหาดกัน Search ใน Google Map เจอนะฮะ บ้านกูดแบ็คแพ็ค ก็จะมีที่นั่งนะด้านหน้า ผมว่าราคาย่อมเยาวมาก นี่เบอร์โทรครับ แคปไว้ได้เลยครับนี่ผมนิ่งให้แคปก่อนนะ
ใช่ป่ะมีไฟตรงนี้เปล่าวะ
นี่ เราจะมีที่นั่งด้านหน้าอาจจะมีถนนกั้นนะฮะที่นี่ก็ส่วนมากก็จะมีถนนกั้น นอกจากบางอันที่แบบว่า ไม่มีถนนกั้นก็มีนะฮะ แต่อันนี้มีถนนกั้นอยู่ ก็จะประมาณนี้ หาดบ้านกูดก็อยู่ในเลเวลที่ดีนะใครมาส่วนใหญ่มาครั้งแรกก็ประทับใจนะ นี่บรรยากาศครับ โอเคก็คงจบคลิปบรรยากาศ หาดบ้านกูดอันนี้หาดบ้านกูดเลี้ยวซ้ายนะมันจะมีถ้าเข้าจะทางหลักนะ มาทาง วัดสายทางหรือสายทานสักอย่างเนี่ยนะฮะผมจำชื่อไม่ได้ มันจะมีจุดแยกตรงนู้น นู่น ทางเข้าเซเว่นทางขวาจะไปโรงแรมริมทะเลบ้านกูดที่ผมชอบพักประจำนะฮะ อันนี้เปลี่ยนมั่งเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวน่าสนใจนะฮะไม่มีอาหารเช้าแต่ถือว่าโอเคมาก โอเคครับงั้นจบคลิปครับ